น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เลย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับ บักคำหลา Channel นะครับ วันนี้สิมาหุงข้าว หุงข้าวบ่ได้ หุงข้าวหม้อไฟฟ้าเด้ หุงหม้อไฟนะครับ หุงหม้อไฟ ไฟเตาถ่านนี่ล่ะ นี่ก็ตอนเช้าเนาะ นี่นะครับ ข้างหม้อจะน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ค่อยใส่ข้าวแล้วคนแล้วก็เบิ่งว่ามันข้าวมันแตกบ่แล้วก็เน้นน้ำเนาะ ถ้าไฟฟ้าดับมันก็หุงได้เลยนี่ บ่ทันได้เดือดเนาะ สิเป็นตากินบ่น้อเนี่ย แฉะไปก็บ่ได้ แข็งไปก็บ่ได้ ได้กินบ่ได้น่ะ ตั้งกล้องใหม่ก่อน มาหุงข้าวหุงข้าว รอต่อไปนะครับ รอต่อไป สามันเดือด เอาถ่านใส่เลย
บ่
อัดไฟใส่เลย อัดไฟให้มันเดือดไปเลย เดือดคือภูเขาไฟ บุบบุบบุบไปเลย
เอาฟืนใส่อีกไหม
อาวุธพร้อม มาเบิ่งข่อยหุงข้าวเด้อ กินได้บ่ได้เนาะ ถ้าไฟดับผู้ใดอยากหุงกินข้าวหุงสิเด้อครับ เสียงนกฮ้อง ระหว่างสิท่าหม้อข้าวมันเดือดนะครับ ท่าเบิ่งไก่น้อยครับ ลูกไก่ ลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ มึงนะครับ ลูกไก่ในซุ้มเนาะ นี่แม่ไก่ แม่ไก่ตัวนี้มันมีไก่ห้าตัวนะครับ ตายไปแล้วสาม สิรอดบ่น้อแม่เนาะ เบิ่ง เบิ่งไก่ดำนะครับ แม่ไก่ดำ อันนี้มีลูกอยู่สี่ตัวนะครับ สิรอดบ่น้อ อันนี้บ่ได้ทรมานไก่นะครับ อันนั้นมาขังในซุ้มไว้ ย้านแมวมันกิน แมว แมวมันออกมาในป่านี่เนาะ เขามาปล่อยไว้ มาหาลักกินลูกไก่นะ ต้องขังซุ้มไว้ ให้มันแข็งแรงก่อนครับ จึงค่อยปล่อย ก็ให้ข้าวให้น้ำมันนะครับ อาหาร หัวอาหารไก่น้อย ไก่หยังให้มันกินนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้แล้วครับ ลูกมีห้าตัวเหลืออยู่สอง ตาย ตายสามตัว สีดำตาย เบิ่งลูกเพิ่นแล่น <laughs> แม่มันสิตอดมันสิจิก แม่มันหวงลูก ช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ ต้องเอาหยังปกไว้แหน่ มันลมมันหนาวจั่งซี้ให้มันอุ่น วันเอาข้าวมาให้ไก่กินอยู่ครับ หัวอาหารบ่ทันให้กิน ก็อยากกินหัวอาหารแล้วเนาะ แบบเอาหัวอาหารให้มันกินครับ เอาหัวอาหารให้ไก่กัน ให้หัวอาหารไก่กันครับ อืม อันเขามันเป็นเขาฝ้ายบ่มีนะครับก็ใส่ข้าวหักครึ่งแล้วก็หัวอาหารครับ อย่าให้มันกินหลายเนาะ ไก่ ไก่น้อยย้านมันบ่ย่อยนะครับ ผสมสนิท กินพอประมาณนะครับ อืม ผสมนะครับ เอาผ้าขึ้นก่อน นะครับ ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวแม่มันสิจิก ใส่ไปในหูนี่แหละ ให้มันเกลี่ยหากิน แล้วก็ปิดไว้ครับ เดี๋ยวเอาข้าวให้ เอาให้ไหมครับ ไก่อีกแม่นึง ครับ มันหิวเหรอครับแม่มันหิวแฮง ต้องโรยนะครับมันเคลียร์หากินนะครับ ส่ำนี้นะครับ ตรงนี้แหละ จักหน่อยก็เอาน้ำให้มันกินนะครับ น้ำ ครับกลับไปเบิ่งหุงข้าวกันต่อเลยครับเด้อ ให้อาหารไก่เรียบร้อยครับ
อ้าวแม่มาแล้ว ไปคนหยังล่ะเขามานี่เดือด เอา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 เดือด
เริ่มร้อนแล้ว ยังพันเดือดอยู่ ถ่าก่อนอีกจักหน่อย น้ำเดือดแล้วครับ ข้าวใส่เลย แล้วก็คนครับคน อย่าให้มันติดหม้อมันสิไหม้
นี่ครับ แล้วก็ทาครับ ทาให้ข้าวมันแตกนั่นล่ะ
เบิ่งน้ำมันตรงไหน
น้ำมันต้องขุ่น
อืม
ไก่ไก่ตัวแดงลูกสองตัวนั่นมันห่วงลูกมันตัวหนึ่งเนาะมันสิจิกตลอดเลยสุดเถอะปกติมันสิบ่เคยจิกกันเถอะ
ตามัน
เออบัดนี้ตัวดำมันก็มีลูกสี่ตัวเนาะมันจำได้อยู่แต่ไก่แดงมันจำบ่ได้เลยมันจำได้แต่ว่าลูกมันมีสามตัวน่ะ บัดนี้ลูกมันตายแล้ว
ตัว ไป
มันก็ห่วงลูกมัน โอ้ยมันสิเละแล้วเถอะ แค้นแล้วนี่
เออ กินเขาวกับว่ามา
นะครับ ปิดฝา
เด้อ
นี่ครับวิธีการหุงข้าวบ่ต้องใช้ไฟฟ้า หุงข้าวไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ปวด เน็บ ถ้าข่อยเน็บมันคือสิความเบิดหม้อเลย ไอ้หุงจะนินเดียว ว่าวิธีการนินเขานะครับ นินน้ำออก นินน้ำออกนะครับ เดี๋ยวนินน้ำให้เบิดแล้วมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ ตักไฟออกมาใส่อีกเตาหนึ่งนะครับ บ่ต้องเอาไฟแรงเนาะ ไฟแรงหลายข้าวสิไหม้ กินข้าวแห้งเลยบัดนี้ นะครับหลังจากนินน้ำออกเบิดแล้ว มาเบิ่งเนาะ ก็คนนะครับ แต่ก็ค้างไฟไว้จัง
บอกว่าเขามาพางเขามาพาง
ค้างไว้จั่งซี้แหละครับ พลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยก็สุกแล้วล่ะ แล้วก็จบคลิปส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ กับบักคำหลา Channel นะครับ คราวหน้าสิลงคลิปให้เบิ่งใหม่ดอกจะสิเฮ็ดอิหยัง ส่ำนี้ก็ จบคลิปแค่นี้แหละครับ